สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นขออนุญาตอีกหนึ่งวันเนาะกี่ทุ่มละ4เกือบ5 ทุ่มละ อีกเท่าไหร่ อีก5 นาทีเหรอ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นจะมาขออนุญาตแนะนำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปลาร้าสับค่ะ แต่ปลาร้าสับรอบนี้พี่ชื่นจะทำแบบผัดนะคะ ก็จะมีเครื่องต่างๆมากมายค่ะ แต่ว่าพี่ชื่นจะใช้เนื้อปลาร้าปรุงสำเร็จนะคะ ที่เขาจะมีขายทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อปลาร้าที่เขาบดมาแล้วนะคะ เราก็เลือกดูซื้อเจ้าที่แบบว่า คือเขาก็จะมียี่ห้อของเขา ตามแหล่งที่เขาขายปลาร้าโดยตรงนะคะเนี่ยค่ะ พี่ชื่นจะใช้ปลาร้าตัวนี้ค่ะ ธรรมดาพี่ชื่นจะใช้แบบเป็นปลาร้าปกติแต่ตอนนี้มันหาซื้อยาก มันจะมีแต่ตัวเล็กๆที่แบบแม่ค้าส้มตำก็ใช้กันเราก็ใช้กับเขาไม่ได้แบบนั้นมันเล็กเกิน เวลาสับแล้วมันก็จะไม่ได้เนื้ออะไรเลยใช่ไหมคะ ก็จะมีเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องสดนะคะเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องสดค่ะนี่ค่ะ เครื่องสดนะ แล้วก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรแบบนี้นะคะ เครื่องสดค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาอันนี้พี่ชื่นเอาไปอบแล้วนะคะ อบจนแห้งเลยค่ะ พี่ชื่นจะใส่เนื้อปลาลงไปด้วย มันจะทำให้หอมและน่ากินขึ้นค่ะ มันจะไม่มีแต่ว่า เป็นแค่เนื้อปลาร้าอย่างเดียวจะมีเป็นเนื้อปลา พี่ชื่นใช้เป็นปลานิลนะคะ ปลานิลตัวใหญ่ไปเลย พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็แกะให้เรียบร้อยเอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาไปอบจนแห้งเลยล่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเผานะคะเนี่ย เป็นเครื่องเผา หอมกระเทียมพริก พี่ชื่นก็เอาเสียบไม้แล้วก็เอาไปย่างไฟแบบย่างจนหอมนะจนเขาแห้งดีนะคะ พี่ชื่นจะใช้แบบนี้ไปเลย มันจะหอม พี่ชื่นจะใช้ทั้งเครื่องสดกับเครื่องสดกับเครื่องเผาเลยค่ะ อันนี้สำหรับอันนี้พี่ชื่นก็คั่วไว้แล้วนะคะ เนี่ยคั่วแบบ เพื่อนๆอย่าคั่วจนแห้งนะคั่วแบบว่าให้มันพอดีอะ ที่เราเอามาโขลกแล้วเขาจะละเอียด แล้วก็เราก็จะเอาเนื้อปลาร้าเนี่ยไปผัดอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะก็มีกระเทียมมีหอมแดงมีพริก มีกระชายที่พี่ชื่นเอาไปคั่วแล้วนะคะเนี่ยมันจะหอมมากเลยค่ะ ไปคั่วแล้วก็สำหรับหอมกระเทียมนี่ก็พี่ชื่นก็จะใช้ย่างไฟอะค่ะ ย่างไฟก็มีกลิ่นหอม <laughs> น้ำลายไหลอีกค่ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะ ผสมก่อนนะคะ พี่ชื่นจะโขลก จะใช้เครื่องบดเอานะคะ พอบดเสร็จแล้ว พอปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาโขลกรวมกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเอาไปผัด เดี๋ยวตอนผัดว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวพี่ชื่นทำมันให้ดูอีกรอบนะคะ รอบนี้พี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะ แบบ ปลาร้าเราจะใช้เครื่องเยอะๆ <laughs> พี่ชื่นเตรียมเครื่องมา2 วันแล้วคือเราต้องล้างให้สะอาดจริงๆเลยนะคะ ตะไคร้กระชายอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบขัดกันเลยล่ะ แช่ขัดเลยล่ะ นี่ค่ะ สำหรับเนื้อปลาร้าตัวนี้นะคะ พี่ชื่นก็เอามาสับอีกรอบนึงนะคะเนี่ย เอามาดูว่ามันมีก้างหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ชื่น ปั่นให้เรียบร้อยแล้วเวลาจะผสมที่เราเอาไปผัดแล้วเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะ ไลฟ์ให้ดูอีกรอบค่ะค่ะ วันนี้พี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะเอาไป ปั่นเครื่องแล้วก็ เอามาผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ